บ
สวัสดีครับ ผมหยกขาวกุมารจีนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนนิยมใช้ครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อยู่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
45
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับคฤหาสน์เนาะเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกัน
รังสิตครับ
ที่นี่เลยเป็นไงบ้าง
แพ้เขาครับ
อ๋อเคยแพ้เขามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียด
อ๋อเบียดกันวันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
41ครับ
41วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
42ครับ
42กิโลแพ้กันนานยังต่อยกันอะหรือล่าสุด
นานแล้ว
นานแล้วเหรออ๋อวันนี้กลับมาล้างตากันนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยนะ
ครับ
ล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับดังก้องฟ้าวอลเวนนิมิ
ที่ไหน
ที่101ครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะครับ
เอาชนะอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยวันนี้เลยกลับมาล้างตาที่รังสิต
ครับ
มาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
คิดวันนี้มั่นใจเลยเอาชนะคืนนะ
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
3 กิโลได้นี่ไปชั่งน้ำหนักยังเมื่อกี้นี้
ชั่งแล้วครับ
ผ่านแล้ว หรือยังเกินอยู่เหรอเกินอยู่เท่าไหร่
ยังครับ สักประมาณ6 ขีดครับ
6 ขีดก็มายืดเส้นยืดสายเนาะ คุมมากี่กิโลนะเมื่อกี้นี้
3 โลครับ
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
21ครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์เลย
ฝากเชียร์หยกขาวกุมารจีนด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะค่ายนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ